7-8 วัน 7 วันเนี่ยได้อะไรบ้าง
ก็ได้วิธีที่จะแบบว่า อยู่แบบ ดูกิริยาอาการของตัวเองแบบที่หลวงพ่อเน้นนะคะ
เป็นไหมล่ะดูเป็นไหมดูถูกดูได้ไหม
ได้ได้ค่ะ ดูได้เพียงแต่แบบบางทีร่างกายมันก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เห็นไหมเห็นใจตัวเองไหม
ค่ะ
ใจเราเห็นไหม
เห็นค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คิดมากหรือคิดน้อยอ่ะ
ยังไงนะคะ
มันคิดมากหรือมันคิดน้อย
คิดมากหรือคิดน้อย
ความคิดน่ะความคิดน่ะ มีมากหรือมีน้อย
ก็ มีบ้างเป็นครั้งคราวค่ะแต่ว่าถ้าอย่างแบบที่หลวงพ่อสอนนะแบบว่าให้คอยดูตามที่เราก้าวหรือว่า ตาม ตาม กิริยาการของเราอะค่ะมันก็จะไม่ค่อยคิดนะคะมันจะไม่คิดเลยเพราะว่ามันจะมาอยู่กับการ กิริยาอาการของเราอะค่ะ
อ๋อมันแทรกมาบ้างไหมความคิดเนี่ย
มีบ้างค่ะ
แทรกมา
ค่ะ
ดีหรือไม่ดีมันแทรกอ่ะ
ก็มันก็เป็นธรรมดาที่คนเรามันจะต้องคิดนะคะ
อ๋อธรรมดา
เพียงแต่ว่าเรา
ใช้ได้ เห็นธรรมดาแล้วนะ ใช้ได้ใช้ได้
แต่พอเรามีวิธีที่มาทำอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำให้
รำคาญมันหรือเปล่าว่ามันแทรกมารำคาญมันไหม
ไม่ได้รำคาญค่ะ ก็เห็นมันรู้ว่า
นี่
มันเป็นธรรมดาที่จะต้องคิดบ้างนะคะ ค่ะ
ถ้าดูมันทันมันจะไม่รำคาญนะ ถ้าดูไม่ทันมันจะรำคาญ
ค่ะ ค่ะ
มันจะหงุดหงิดนะ
ค่ะ
สาธุอนุโมทนา
ขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อ
มาครั้งแรกนะ
ครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกนะสาธุนะ
ค่ะ
ยังมีไหมบัตรสีฟ้ายังมีหลงเหลือไหม <coughs> หมดหรือยังบัตรสีฟ้า <laughs> ไม่มีไหม หมดก็บัตรสีชมพูต่อ บัตรสีชมพู บอกชื่อเลยนะให้คณะได้รู้กันว่าเราชื่ออะไร
ชื่อเสาวนีนะคะ ก็ปฏิบัติมาหลายครั้งแล้วค่ะ
หลายครั้ง
มาจากหลายที่ก็ตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่โอ้โห20 กว่าปีได้แล้วมั้งคะตั้งแต่หลวงพ่อจรัญ แล้วก็ ของท่านโกเอนกา ท่านโกเอนกานี่จะปฏิบัติเกือบทุกปี แล้วก็มีของยุวพุทธบ้าง 2-3 ปีที่ผ่านมา ก่อนอื่นกราบขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็พระอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ที่นี่สัปปายะมาก ก็ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ปฏิบัติ ของท่านโกเอนก้านี้ก็ จะหนักไปที่เวทนานุสติปัฏฐาน ก็จะให้ดู เหมือนที่อาจารย์สอนช่วงสุดท้ายวิธีที่3คือให้ดู ความรู้สึกในร่างกายก็สแกนร่างกาย
อะไร piece by piece part by part นะ
ใช่ค่ะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสมาธิอย่างที่หลวงพ่อท่านว่าจะได้สมาธิดีมาก สงบ แต่พอมาของพระอาจารย์ที่นี่ก็มีสอนเพิ่มเรื่อง ให้เดินเยอะ แล้วก็รู้สึกว่า เห็นกิเลสในใจตัวเองชัดขึ้นเห็น ความคิด ขณะเดินนี่ ความคิดมาเยอะมาก ช่วง3วันแรกนี่จะเห็นแต่ทุกข์ ทุกกาย ทุกกายเยอะ แต่พอมาเริ่มวันที่4 5 6นี่ก็ กายเริ่มสบายขึ้นความเครียดน้อยลง แต่เริ่มเห็นจิต เยอะขึ้นว่า มันเหนื่อย จิตมันคิดตลอดเวลา แล้วก็มัน
ไปห้ามมันด้วยหรือเปล่า
ก็
มันคิดเราไปห้ามมันไหม
เห็นก็ไม่ ได้ห้ามค่ะเห็นมันมาเรื่อย
ถ้าห้ามมันมันจะเหนื่อย
ๆอ๋อ
ถ้ามองมันมันจะไม่เหนื่อย
ค่ะ เห็นทุกครั้งที่เวลามันคิดใจมันจะแบบเหมือนโดนบีบคั้นนะคะ
นั่นแหละเรามีปฏิกิริยา อย่าให้มันหยุด
อืม
มันเลยเหนื่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองมันเฉยๆมันจะไม่เหนื่อย
อืม ค่ะ ก็ ดีค่ะแล้วก็เมื่อคืนก็นอนไม่หลับทั้งคืนรู้สึกจิตมันตื่น ทั้งคืนแบบ สว่างโพล่งทั้งคืนก็ รู้สึกดีค่ะรู้สึกว่าเราเห็นตัวเองมากขึ้น เห็นความคิดเยอะขึ้น แล้วก็อย่างที่พระอาจารย์บอกแค่ตาเห็นก็ มาแล้วความคิด เสียงได้ยินความคิดก็มา สัมผัสอากาศร้อนอากาศเย็นความคิดมาหมดสุขทุกข์ รู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ตลอดเวลา สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ
เห็นมันหมดบ้างไหมมันมาแล้วมันหมดให้เราดูบ้างไหม
เห็นแล้วมันก็ดับไปค่ะมาแล้วมันมาแล้วมันก็ไปมาแล้วก็ไป
เราต้องการเห็นเท่านี้พอเนี่ย เห็นมันมาแล้วก็
ค่ะ
เห็นมันจากไปเห็นมันมาเห็นมันจากไปเห็นมันมาเห็นมันจากไป
ค่ะ ค่ะ ก็ให้เห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เราต้องการเห็นเท่านี้ที่ฝึกมาทั้งหมด
ค่ะ
ดูสารพัดวิธีดูก็เอามาเห็นเอามารู้ตรงนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะเพราะที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะมีแต่สมาธิ แต่มานี่รู้สึกมีสติเยอะขึ้นเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้ทำที่ AIA แต่ว่ามีน้องสาว น้องแฟน ทำอยู่มานานแล้ว แล้วก็ ส่วนตัวนี่อยู่ที่อเมริกาค่ะ มาที่นี่2 ปีครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปอยู่ที่นู่น 20 ปีละ 20 กว่าปี ก็ ดีค่ะ
สังเกตไหมว่าเราเดินแล้วมันนั่งได้ดีขึ้นเนี่ยสังเกตไหม
โอ้ ดีขึ้นมากค่ะ เพราะว่าปกติเวลานั่งนี่โอ้โหนานมากกว่าจะมีสมาธิ แต่พอเดินปุ๊บเนี่ย พอได้นั่งปุ๊บ แป๊บเดียวสมาธิมาแล้ว ค่ะ ก็ เดินเยอะๆดีค่ะ ช่วยได้จริงๆ อย่างที่พระอาจารย์บอก ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุทุกคนอนุโมทนา
เรา
บุญกับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพมาก <laughs> เห็นแต่ละคนธรรมบริกรทำงานกันเหนื่อยหนักมาก ตื่นก่อนเรานอนทีหลังเรา แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาตลอด ต้องขอบคุณมากนะคะ ใช้พลังงานเยอะมาก พลังงานพลังใจ แล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์มากๆเลย ทุกท่านเลยค่ะ มีเมตตามาก แล้วก็สวดมนต์เพราะมากท่าน <laughs> คุณแม่เคยมา ตอนนี้เสียไปแล้ว คุณแม่มาที่นี่ 2-3 ครั้ง ท่านบอกว่าโอ้ท่าน ชอบมาก แล้วก็ ท่านชอบสวดมนต์ บอกว่าสวดมนต์เพราะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ